สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เมย์ก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ ด้วยความที่แบบเหนื่อยหรืออะไรแบบนี้มันก็จะคิดอะไรบางอย่างได้ตกตะกอนความคิดของตัวเองนะ มันก็มีหลายครั้งมากที่คนมาถามว่า ทำไมที่นี่บางทีคนอยู่ได้ไม่นานนะคะอาชีพแอร์โฮสเตส ทำไมบางคนถึงอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็ออกนะคะคืองานมันหนักจริงหรือเปล่านะคะหรือว่ากฎต่างๆมันเยอะจริงไหมนะคะ ก็ขอบอกเลยตรงนี้ว่ามันแล้วแต่ คนนะคะอย่างของเมย์เนี่ยเมย์สมัครมาประมาณ20กว่าครั้งนะเมย์ก็รู้ว่าแบบ การที่กว่าจะได้มันมามันเหนื่อยแล้วมันก็เราทุ่มเทกับมันไปมากแค่ไหน พอคนเราเนี่ยพอเรามี เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะคือเรารู้ว่าเราอะมาทำอะไรที่นี่ มันก็จะอยู่ได้อะคือ อย่างของเมย์มีเป้าหมายว่าเมย์ชอบเมย์อยากทำงานนี้แล้วเมย์ก็ทำไปแล้วเมย์ก็รู้สึกรักมันอะคือแบบ อันนี้ apart from เรื่องของรายได้นะคะก็รายได้ก็เป็นผลพลอยได้นะแต่ว่าเมย์คิดว่าเมย์เนี่ย คือนึกตัวเองไม่ออกว่าจะไปทำอะไรนอกจากนี้คือชอบอาชีพนี้คือก็รู้สึกว่า มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบเรา enjoy แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาได้เสิร์ฟผู้โดยสารเรารู้สึกดีเราค่อนข้างชอบ แล้วก็คิดว่าอยากจะทำไปจนเรียนรู้จนไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้แล้วนะซึ่งตอนนี้ก็บอกได้เลยว่าเมย์ก็ยังมีอะไรที่ต้องแบบสามารถเรียนรู้ได้อีกเยอะถ้าแบบได้เลื่อนตำแหน่งหรืออะไรแบบเนี้ยคือเมย์ก็ยังอยากจะ ทำในจุดนั้นอยู่ ดังนั้นนะคะคำตอบของคำถามที่หลายคนถามมาว่าทำไมบางคนถึงอยู่ได้ไม่นานอะไรแบบเนี้ย คือแบบเอาจริงๆเมย์คิดว่ามันแล้วแต่ คนด้วยว่าคนพวกนั้นเขาอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่าหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบงานนี้เนาะก็เลยทำให้เขาตัดสินใจออกไป ส่วนตัวของเมย์เมย์ก็ยัง enjoy อยู่แล้วเมย์ก็รู้สึกว่ากว่าจะได้จุดนี้มากว่าจะมาถึงจุดนี้เมย์ก็ต่อสู้กับอะไรมันมาเยอะจำได้ว่า ไม่คือ ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะเรา suffer มากค่ะในเรื่องของเดินทางจำได้ว่าตื่นตี 5ทุกวันเพื่อเดินทางไปในเมืองเพราะบ้านเราอยู่ไกลหนึ่งเลยคือเรื่องของการเดินทางมันเสียเวลามากรถติดบนถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหนื่อยมากกลับมา3 ทุ่มทุกวันออกตี 5ทุกวันแล้วก็ไม่ได้ enjoy ในจุดนั้น เมย์ก็คิดว่าตรงนี้เรา อยู่ในที่ที่เราสมควรอยู่ เมย์ก็เชื่อว่าทุกคนน่ะมันถ้าเกิดว่าเรามีจุดหมายบางทีเขาอาจจะไม่ได้จุดหมายเขาอาจจะไม่ได้มาอยากทำตรงนี้หรือว่าอยากจะมาเก็บเงินหรือว่าอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เขาก็อาจจะอยากมา experience ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยได้เป็นแอร์แล้วก็เขาอาจจะมีทางไปที่ดีกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมย์ก็รู้จักคนเหล่านี้เหมือนกันนะคะมันก็ไม่ได้มีผิดมีถูก ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ตัวของบุคคล แต่สิ่งหนึ่งที่เมย์ได้เรียนรู้เลยก็คือว่า ทำอะไรก็ตามอะถ้าเรา มีความตั้งใจกับมันจริงๆแล้วก็ไม่ย่อท้อ กับความยากลำบากหมายถึง มันไม่ใช่ว่าไม่ย่อท้อแต่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะคือเราก็ต้องพยายามแต่ว่าเราก็ต้องฝึกฝนตัวเองไปด้วย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะวันนี้เอากำลังใจดีๆมาฝากทุกคนหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จหน้าก็เลยเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยมีเหงื่อเพราะว่าอย่างที่เห็นคือลม แรงมาก แล้วก็ ฟินอะเพราะ <laughs> ไม่ค่อยได้ออกจากห้องนะปกติก็ทำโยคะอยู่ในห้องนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้ขออนุญาต <laughs> ไปก่อน ถ่ายจากมุมเสยนะฉันอ้วนมาก เอาล่ะทุกคนก็มาบอกกันบ้างนะคะว่าควอรันทีนแบบนี้หรือว่าทุกคนกลับไปทำงานกันแล้วหรือยัง แล้วก็ ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์ ความคิดเห็นต่างๆมาได้เลย แล้วก็อย่าย่อท้อนะคะ ถ้าเกิดใครยังอยากเป็น แอร์โฮสเตสหรือว่าสจ๊วตอยู่ ทุกคนทำได้ค่ะ บ๊ายบาย